TawanReview สวัสดีครับ ได้รับข้อความจากน้องเพชรมงคลนะครับ ตัดเครื่องบิน สาม ดี นะครับ พอบินแล้วมันมีอาการหางอ่อนตรงนี้นะครับ บินแล้วมันบิดไปบิดมาเฉพาะตัวหางตัวลำมันตรง แต่ว่าหางอ่อน ผมก็ทำคลิปส่งแนะนำน้องเข้าไป ทีนี้ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะน้องเขาอายุเท่าไหร่เพราะดูหน้าเด็กๆนะครับ น้องเพิ่งอายุ สิบสาม ขวบนะครับ แล้วก็ส่งคลิปบินมาให้ดู แล้วเครื่องบินที่บินเนี่ยเป็นเครื่องบินที่ตัดเองนะครับ ก็เลยถามต่อว่า เอ๊ะ แล้วเล่นมานานหรือยัง เขาบอกเพิ่งฝึก สาม ดี มา สอง เดือน ก่อนหน้านั้นนะเล่นเครื่องบิน สอง Channel มาก่อน ไปดูคลิปกันครับ
มาดูคลิปกันครับ ดูนะครับ เห็นไหมฮะ จะให้ดูตัวปัญหาก่อน ดูที่หางนะครับ ตัว elevator กับ rudder ด้านล่างสุด หางด้านล่างนะครับ เดี๋ยวพอมุมเชิดขึ้น เห็นไหมครับว่ามันสะบัด มันไม่ มันไม่แข็งแรงพอ แล้วมันก็จะมีอาการสะบัดบิดไปบิดมาเล็กๆอย่างนี้ครับ อาการนี้นะครับ ก็เลยให้น้องเขาถ่ายรูปส่งมาให้ดู เขาใช้วิธีดามนะครับ ดามด้วยตัวคาร์บอน ทีนี้ลักษณะการดามเนี่ย มันเป็นจังหวะจังหวะ แล้วตัวโฟมเนี่ยที่ใช้คือ สี่ มิลกับ ห้า มิลผสมกันครับ ก็เลยแนะนำไปว่าจะต้องแก้ไขยังไง อ่าล่ะ มาดูคลิปกันนะครับ พอบินขึ้นไปแล้วเนี่ย น้องเขาก็บิน อันนี้เป็นลักษณะการบินแบบเพลิดเพลินแล้วก็อิสระมากนะครับ บินขึ้นสูงลงต่ำ ม้วนไปม้วนมา ซึ่งวันแรกที่เราเล่นกันเนี่ย เราก็เล่นกันแบบนี้นะครับ มันก็สนุกสนาน เรายังไม่สติ๊กว่าเราจะต้องเล่นท่าอะไร บิดซ้ายบิดขวายังไงนะครับ เราอยากบินอะไรบินไปเลย อันนี้เป็นการบินที่ สาม ดี แล้วก็อิสระแล้วก็มีความสุขจริงๆนะครับ ผมสอบถามเพิ่มเติมไปนะครับ ว่าน้องเนี่ยที่ว่าเล่นมาสองเดือนเนี่ยเล่นซิมหรือเปล่า เขาบอกเขาไม่ได้เล่นนะครับ เขาตัดเองเขาเล่นลำจริง ดังนั้นพวกเรานะครับสบายมาก น้องเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากเลยนะครับ ใครๆก็สามารถเล่น สาม ดี ได้แน่นอนอ่าจบไฟลท์เก่งมากครับ
คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆหลายคนนะครับ ที่กำลังฝึกเล่น สาม ดี นะครับ น้องเพิ่งอายุ สิบสาม ขวบเท่านั้น เครื่องบินก็ตัดเองนะครับ แล้วเล่นได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากนะครับ สุดยอดเลย โอ้โห แบบว่า ปลื้มฮะ ดูแล้วก็ปลื้มใจนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่กำลังฝึก สาม ดี อย่าท้อนะครับ เราทำได้แน่นอน
อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไปก่อนแล้ว บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ